ย้อนไปยุคดึกดำบรรพ์กลางหุบเขาเขียวขจี มีไดโนเสาร์สีเขียวอ้วนกลมชื่อ เจ้ามาลี อาศัยอยู่ มันอารมณ์ดีเสมอและชอบกินมาก ทุกวันเจ้ามาลีจะเดินเก็บผลไม้และใบไม้มากิน จนพุงป่องกลมดุจลูกบอลใครๆ ต่างขำเอ็นดู แต่เจ้ามาลีมีนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือกินไม่รู้จักพอ เห็นอาหารตรงหน้าก็ต้องคว้าไว้ก่อน วันหนึ่ง เจ้ามาลีเจอไดโนเสาร์ตัวเล็กสีฟ้ากำลังเก็บผลไม้เพียงไม่กี่ลูกอย่างยากลำบาก ทันใดนั้น เจ้ามาลีรีบวิ่งเข้าไป กวาดผลไม้ทั้งหมดมากินจนหมด ไม่ได้เหลือให้เพื่อนตัวน้อยเลย ไดโนเสาร์ตัวเล็กมองด้วยน้ำตาคลอ พูดว่า
เจ้ากินมากมายก็จริง แต่ไม่นานเจ้าก็หิวอีก ส่วนข้ากลับหิวและเศร้าเพราะไม่มีอะไรเลย
คำพูดนั้นทำให้เจ้ามาลีสะกิดใจ มันนั่งเงียบๆ ใต้ต้นไม้ พลางนึกถึงวันที่มันเองเคยหิวโหย จึงเริ่มเข้าใจความรู้สึกเพื่อน วันต่อมาเจ้ามาลีลองเปลี่ยนใหม่ มันเก็บผลไม้เพียงพอสำหรับตัวเอง และแบ่งครึ่งหนึ่งให้เพื่อนๆ เพื่อนๆยิ้มอย่างมีความสุข หัวเราะและเล่นด้วยกัน เสียงแห่งความอบอุ่นทำให้หุบเขาที่เคยเงียบเหงาเต็มไปด้วยมิตรภาพ เจ้ามาลีเรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกินมากๆ แต่คือการรู้จักพอและแบ่งปันให้ผู้อื่น